สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับงวดประจำวันที่เจ็ดนะครับเดือนหก สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับคลิปนี้มัดรวมสี่นอยนะครับก่อนเข้าไปรับชมนะครับขอฝากคำเตือนพี่ๆนะครับแนวทางนะครับทุกๆแนวทางทำจากสูตรคำนวณครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางในรอบไหนแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆวันนี้ผมขอโทษที่ผมลงแนวทางช้านะครับพอดีว่าวันนี้ติดธุระนะครับพี่ๆพา หลานนะครับหลานกลับมาจากบ้านเนาะนะครับก็พาไปสมัครงานนะครับพี่ๆเนาะก็เพิ่งไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยนะครับออกกะมานะครับออกกะมาแล้วตอนนี้ไม่ได้นอนเลยนะครับขอโทษที่ลงแนวทางช้านะครับ วันเมื่อวานนี้นะครับแนวทางของเรานะครับผมให้วิ่งสี่รูดเจ็ดไปนะครับก็ถือว่ามานะครับแต่ไม่มาตรงรอบนะครับพี่ๆต้องขอโทษด้วยนะครับมาไม่ตรงรอบ ในรอบแรกของเราสอง แปด เจ็ดกับสอง สี่นะครับใครวิ่งรูดที่สี่เข้าไปที่สอง สี่นะครับส่วนใคร รูดเจ็ดนะครับหรือว่าวิ่งเจ็ดเข้าไปที่ แปด เจ็ด เจ็ด แปดนะครับสายรูดนะครับ ส่วนรอบพิเศษนะครับศูนย์ เจ็ด หนึ่งกับศูนย์ เจ็ดนะครับของเราเด้งๆเลยนะครับใครวิ่งรูดที่เจ็ดนะครับ เด้งบนเด้งล่างนะครับเจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่งเนาะนะครับ นี่เลย นะครับศูนย์ เจ็ดเนี่ยมา มาในตัวกลับเนาะแต่ว่ามาสองตัวเน้นเลยนะครับบนล่างนะครับรอบนี้ ส่วนรอบปกตินะครับผมศูนย์ เจ็ด เก้า สาม หนึ่งนะครับใครวิ่งรูดที่เจ็ดนะครับเข้าไปที่เจ็ด เก้าตรงๆนะครับพี่ๆแล้วผมจะบอกว่าเมื่อวันเมื่อวันที่วันที่ห้า ผมเน้นเลยนะครับศูนย์ เจ็ด เก้านะครับสามตัวเนาะ นะครับไปย้อนดูรับชมได้นะครับน่าเสียดายนะครับพี่ๆ มาวันนี้เฉยเลยนะครับส่วน วี ไอ พี สาม เก้า สาม กับสี่สิบนะครับ วี ไอ พี ใครวิ่งรูดที่สี่เหลือสี่มาประกบคู่นะครับเข้าไปที่สี่สิบตรงๆนะครับ นี่ครับผมเนาะก็ถือว่า มาหมดนะครับเนาะ มาหมดนะครับสองตัวเด่นนะครับก็ยินดีกับพี่ๆท่านใดที่มีโชคด้วยนะครับ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปรับชมนะครับพี่ๆถ้าเกิดรอบเฉพาะกิจไม่ทันผมยังไงผมต้องขอโทษด้วยนะครับ วันนี้ ลงช้านะครับ วันนี้เลขวิ่ง ผมให้วิ่งไปที่เลขสี่นะครับ สายรูดให้ไปที่เลขเก้านะครับ เน้น รอบปกติ ลอง วี ไอ พี นะครับ เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า แปด เก้า เก้า นะครับผม ตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ตัวเน้นตัวเจาะ ตัวเน้นตัวเจาะวันนี้ผมให้ไปที่ เก้าหก เก้าสาม เก้าสอง เก้าหนึ่ง เก้าสี่ นะครับผม ก็ ห้าคู่นะครับผม ห้าคู่นะครับ ส่วนเลขสามตัวนะครับ สามตัวผมให้ไปที่เลขสามนะครับ สามเก้าสี่ สามเก้าเก้า นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับ วิ่งสี่รูดเก้านะครับพี่ชื่นชอบนะครับ แล้วยังไงค่อยตามนะครับ ก่อนออกไปนะครับ ขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆสมาชิกท่านใดที่ กำลังมองหาบ้านเสี่ยงโชค อยากเปลี่ยนบ้านเสี่ยงโชคนะครับ ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ก็จะเจอบ้านโชคอนันต์ เก้าเก้าเก้า นะครับสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับกับสวัสดีครับ